น่าจะตอบว่า
ไม่แน่ใจเลยครับผมข้อนี้อ่านเห็นโจทย์ยาวก็น่าจะไปเลยครับ
ไม่รู้ว่าออกมาทำไม
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปสอบกันมาเนาะสนาม A-level สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด วันนี้เราก็อยู่กับเอ่อฝ้ายแล้วก็กับนันแพลวนะคะ ก็จะแบบพาทุกคนมาแบบ survey กันว่าแบบที่เราสอบไปเนี่ยมันจะมีบางข้อที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูความเห็นกันว่าแบบเขามีความคิดเห็นยังไง อย่างแพลวแพลวสอบวิชาอะไรบ้างคะ
ก็แพลสอบเป็นไทยสังคมนะคะ อังกฤษแล้วก็คณิตสองค่ะ
อ่าก็คือของเราก็แบบคล้ายๆแพลวแต่ว่าก็คือมีเพิ่มวิชาเลขหนึ่งมาแล้วก็ที่เหลือก็คือเหมือนแพลวหมดเลยค่ะเลย
เป็นไงบ้างความรู้สึกหลังสอบ
ก็รู้สึกว่าโล่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกวิชาแบบเราก็แบบทำเต็มที่แล้ว แล้วก็อาจจะมีบางวิชาที่แบบเราเตรียมตัวมาแต่ว่าข้อสอบอย่างอย่างวิชาสังคมรู้สึกมันออกกว้างเกินไป มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบมันก็แบบมันก็มีตรงบ้างแหละแต่ว่าคือจริงๆเราอยากทำได้มากกว่านี้แล้วแพลวอะ
ก็สะบักสะบอม <laughs> รู้สึกว่าแบบวิชาเดียวที่แบบน่าจะมั่นใจที่สุดคือภาษาไทยค่ะเพราะว่าแบบส่วนตัวไม่ค่ะไม่ถนัดคณิตอยู่แล้ว
อ่ะที่แบบมั่นใจ อ่า
ก็แบบสอบเป็นพิธี ส่วนสังคมก็เล็งไว้ว่าแบบสังคมน่าจะเป็นมันเป็นวิชาที่เราถนัดแล้วเราน่าจะแบบเก็บคะแนนได้เยอะ
อ่าแบบเก็บคะแนน
ก็มาโดนสังคมเก็บนะคะเพราะว่า คือเขาแบบไม่ออกตามบูปินที่บอกเอาไว้แล้วก็แบบว่ามีบางข้อที่เราก็รู้สึกว่ามันเราไม่เคยเรียน
อ่าอ่า
แล้วมันก็อยู่นอกตัวชี้วัดที่แบบเราเรียนตั้งแต่ม .สี่ ถึงม .หก นะคะ ก็ไม่รู้ว่าออกมาทำไม
ข้อที่แบบเสียงส่วนใหญ่พูดถึงข้อสอบข้อนี้คืออะไรครับ
น่าจะเป็นในข้อที่เขาถามประมาณว่าครูแบบว่ามีเพศสัมพันธ์กับนักเรียน
อ่า
โดยที่นักเรียนเนี่ยยินยอมครูเนี่ยมีความผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืมใช่
แล้วก็ถ้าวิชาอื่นก็จะมีเป็นแบบว่า
เล็กๆน้อยๆแบบอย่างแบบไทยก็อาจจะมีแบบเถียงกันบ้างแบบความกำกวมอะไรเงี้ยซึ่งแบบคือตอนแรกก็ติดอยู่สอง
เล็กๆใช่
choice เหมือนกันก็คือแบบเหมือนเขาจะบอกว่าข้อไหนแบบกำกวมใช่ไหมคะก็คือ choice นึงก็เขียนว่าแบบแบบอะไรรอเข้าชมการท้องฟ้าจำลองรอบเช้าอันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเหมือนถามว่าแบบนักเรียนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบชอบเรียนวิชาฝรั่งเศสที่สุดซึ่งมันก็ดูแบบไม่ได้กำกวมเลยอะแล้วแบบแพลวตอบอะไรเนี้ย
จำลองรอบเช้า ใช่ อันนี้เขาตอบเป็นฝรั่งเศส
ใช่เราก็ตอบฝรั่งเศสเพราะแบบอะอย่างเรานะคือเราตีความว่าแบบรอบเช้าคือแบบอาจจะเป็นแบบรอบเช้าก็คือราวราวเช้าหรือว่าแบบท้องฟ้าที่แบบยังตอนเช้าอยู่อะไรอย่างนี้ก็เลยเลือกเป็นข้อนั้นโอเคค่ะก็เมื่อกี้เราก็พูดคุยกันมาในแบบระดับหนึ่งแล้วแบบความคิดเห็นของเราแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป
ใช่
survey ความคิดเห็นของแบบเด็กหกเจ็ดที่เพิ่งแบบสอบไปสดๆร้อนๆกันดีกว่าว่าแบบเขาจะแบบมีความคิดเห็นยังไงกับข้อต่างๆที่เราจะเอามาถามบ้างค่ะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบตอบข้อไหนเหมือนกันหรือว่ามีข้อไหนที่แบบอาจจะไม่ได้ตอบเหมือนเพื่อนในคลิปก็สามารถแบบแชร์แบบในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะเดี๋ยวพวกเราสองก็คือจะไปอ่านกันตอนนี้นะก็เราอยู่กับกัปตันแพรวานะคะก็วันนี้เราจะมาถามคำถามแบบ A-level ที่เราเพิ่งไปสอบมากันแบบข้อที่เป็นประเด็นว่าแบบแพรวาตอบอะไรบ้าง
ข้อแรกนะคะ นักเรียนกับครูมีเพศสัมพันธ์กัน แต่ว่านักเรียนก็ยินยอมคำถามคือครูมีความผิดเพราะอะไร
ของเราอะเราตัดสินใจอยู่นานมากคือเราตัดเหลือสอง choice ถ้าตอบ choice สี่อะ choice สิบคือสิบเจ็ด
ย่างสิบแปด
สิบแปดอะไรสักอย่างใช่ใช่ใช่
โชกุนครับผม ชื่อฟุกครับ ผมว่าผิดนะครับ เพราะว่ายังไงก็ถือว่าเป็นการพรากผู้เยาว์ครับ เพราะว่ายังไม่ถึงสิบแปดครับ
นี่ตอบเพราะว่าเป็นนักเรียนกับครู เพราะว่าเหมือนเด็กก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ควรอยู่แล้ว
น่าจะตอบไปว่าผิดเพราะว่า สิบเจ็ดย่างสิบแปด
ชื่อนอตค่ะ
ชื่อน้ำพุครับ
ผิดค่ะ เพราะว่าเด็กเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะอายุ สิบเจ็ด ยังไม่ถึง สิบแปด
โอเค
ตอบเหมือนกับนอตเลยครับ
ทำไมถึงตอบถึงตอบข้อนี้คะ
เอ่อเพราะว่าเด็กก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะยังไม่ สิบแปด ปี เพราะว่าครูถึงเด็กยินยอมไปก็ยังผิด
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอฝ้ายค่ะ น่าจะตอบว่า นี่คิดว่าผิดเพราะว่า สิบเจ็ดย่างสิบแปด เพราะว่านักเรียนมันยินยอม แล้วก็เรื่องอายุมันควรที่จะแบบว่า สิบแปด หรือว่าถึง ยี่สิบ ขึ้นไป
ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะคำตอบก็คือผิดเพราะอายุ สิบเจ็ดย่างสิบแปด
สวัสดีครับ ผมอาจารย์กนกเด็กดีครูครับผมวันนี้ครูได้รับคำถามจากกัปตัน TCAS Reality ครับ เกี่ยวกับข้อสอบ A-Level สุขศึกษาที่เพิ่งสอบกันไปหมาดๆเลย นี่ ข้อแรกที่น้องถามมาคือนักเรียนกับครูมีเพศสัมพันธ์กัน แต่นักเรียนก็ยินยอมนะคำถามคือครูมีความผิดไหม โจทย์ข้อนี้เนี่ยจริงๆเป็นความผิดทางอาญาเกี่ยวกับเพศ ซึ่งจริงๆก็มีเรียนนะครับ มีเรียนในโรงเรียน ดังนั้นเนี่ยมันมีกฎหมายเขียนไว้นะว่าการที่กระทำอนาจารกับเด็กที่อายุ สิบห้า ปี ถึงย่างเข้า สิบแปด มันก็คือช่วงที่โจทย์บอกคือนักเรียนไงครับเขาเขียนมาว่าไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามนะฮะบุคคลเท่านั้นก็มีความผิดตามกฎหมายข้อนี้เนี่ยตอบไปเลยว่าผิดแน่นอน เพราะว่าเด็กน้อยยังอายุสิบเจ็ด ปีย่างเข้า สิบแปด นั่นเองครับ
ข้อต่อมานะคะ พระมหากษัตริย์ของรัฐใดมีการสละราชสมบัติเปลี่ยนถ่ายสู่พระมหาอำนาจองค์ใหม่ในคริสตศักราช สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ
จำได้ว่ามั่วค่ะ มั่วว่าไทยกับประเทศอะไรนะเดน
ไทยกับเนเธอร์แลนด์
อ่าใช่
ทำไมถึงแบบเราเลือกไทย
เพราะว่าในช่วงที่เราอยู่เนี่ย เราเห็นว่าประเทศไทยอ่ะเขาเปลี่ยนราชสมบัติพอดีก็เลยตอบข้อนี้
น่าจะตอบเป็นแบบพวกญี่ปุ่นนะครับแต่เหมือนแบบช่วงนั้นอาจจะแบบสงครามสงครามอะไรเงี้ยครับ
น่าจะสาม
น่าจะหนึ่ง
ก็สามคือกัมพูชากับเบลเยียม
ญี่ปุ่นกับลักเซมเบิร์ก เหมือนคุณคุณเขาว่ามันมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างในญี่ปุ่นแต่ว่าจำไม่ค่อยได้
เออตอบกัมพูชาเพราะว่าคิดว่าเป็นเมืองที่มีกษัตริย์ อันอื่นไม่แน่ใจว่ามีกษัตริย์หรือเปล่า
น่าจะตอบสเปนค่ะ
สเปนเบลเยียมใช่ไหม
ใช่
สเปนเบลเยียมใช่ไหม
เพราะว่าหนู
ตอบอันนี้
ดูจากข้ออื่นแล้วแบบ ไม่รู้ว่าพออยู่ในห้องสอบแล้วมันเหมือนแบบเออข้อนี้น่าจะใช่ก็เลยแบบตอบเพราะว่าเป็นสเปนแค่นั้นเลย
อ๋อเป็น sense แบบชอบโอเคโอเค
คือเราจำได้ว่าเราออกมาแล้วก็แบบมีคนพูดถึงข้อนี้เยอะมาก ใช่ แต่คือประเด็นคือเราจำไม่ได้ว่าเราตอบอะไรไป แต่ว่ามีคนเถียงข้อนี้เยอะมาก แล้วก็บอกว่าออกทำไม
ก็ข้อนี้ข้อนี้แพลวตอบไทยกับอะไรก็ไม่รู้เลยค่ะแต่ว่า
เนเธอร์แลนด์ป่ะเพราะหนูก็ตอบ
ไทย
ใช่แต่ว่าไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
เหมือนกัน
รู้แค่ว่าแบบกษัตริย์รู้จักกษัตริย์อยู่คนเดียวที่สละราชสมบัติคือรัชกาลที่เจ็ดที่สละราชสมบัตินอกนั้นแบบประเทศอื่นไม่รู้เลยก็เลยแบบตอบที่ตัวเองรู้จักก็คือไทย
อ่า
แล้วก็ก็ผิด
แล้วแล้วจริงๆตอบอะไรคะ
ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตอบมาเลเซียกับเดนมาร์ก
ซึ่งมันคือข้อ
ไหนใครถูกคือหนูก็ตอบไทยกับเอ่อไทยกับเนเธอร์แลนด์เหมือนกันเพราะว่าแบบตอนแรกอ่ะคือหนูอ่ะน่าจะแบบรีบอ่านแล้วคือหนูอะไม่ได้คิดว่าแบบเขาบอกว่าสละราชสมบัติอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าแบบแค่เปลี่ยนเปลี่ยน king เฉยๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบตอบไปแต่ว่าก็ผิดไม่เป็นไรค่ะทุกคนถ้าทุกคนผิดเราก็เป็นเพื่อนกันโอเค
ใช่ค่ะ
ข้อที่สองครับนี่ข้อนี้นี่โหค่อนข้างยากเลยต้องติดตามเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือถามว่าพระมหากษัตริย์ของรัฐใดมีการสละราชสมบัติเปลี่ยนถ่ายสู่พระมหาอำนาจคนใหม่ ในช่วงคศ สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ ลักษณะของข้อสอบที่น้องจะมาคือเป็น choice ใช่ไหม choice แล้วก็ให้มาเป็นประเทศต่างๆมาเลเซียเดนมาร์กเดนมาร์กเดนมาร์กก่อนเดนมาร์กวันที่ สิบสี่ มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้คือประเทศนี้คือใหม่ใหม่หมาดๆเลยที่มีการสละราชสมบัติใช่ไหมครับจากสมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกเรตที่สองมาเป็นมกุฎราชกุมารเฟเดริกนั่นเองนะครับ
ข้อต่อมานะคะ วันสวรรคตรสี่นะคะ ข้อใดผิดนะคะ
ส่วนตัวผมตอบเป็นอาวันเข้าพรรษาแบบดูอาจไม่น่าเกี่ยวอะไรกัน
ตอบเหมือนกันค่ะมั่ว
น่าจะตอบเข้าพรรษาค่ะ เพราะว่ามันดูแบบเออน่าจะพอเป็นไปได้แล้วพอเป็นวันเข้าพรรษามันดูแบบเอ้ยไม่น่าใช่ก็เลยแบบตอบเข้าพรรษาไป
โอ้โหข้อนี้พูดตรงๆเลยครับว่าผมเดาไปครับ
จำได้ไหมว่าแบบตอบประมาณไหนตอบอะไร
ไม่แน่ใจเลยครับผมข้อนี้อ่านเห็นโจทย์ยาวก็น่าจะไปเลยครับ
พอเราเห็นโจทย์ข้อนี้ครั้งแรกก็คือเราติ๊กถูกเข้าพรรษาเลยเพราะว่าเอ้ยจำได้ว่ามันคุ้นๆแน่ๆสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดใช่แน่ๆแต่เมื่อกี้เราแบบคุยกันสามคนมันน่าจะตอบ choice นั้นที่แบบผิดเพราะว่าสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดน่าจะเป็นวันออกพรรษา
ออกพรรษา
ข้อที่สามครับโจทย์ถามว่ารัชกาลที่สี่ท่านสวรรคตวันที่หนึ่งตุลาคมปีคริสต์ศักราชหนึ่งแปดหกแปดโจทย์ถามว่าข้อใดผิดอันดับแรกเลยโจทย์ให้มาเป็นคศหนึ่งแปดหกแปดแนะนำให้เปลี่ยนเป็นพศก่อนอ่ะหนึ่งแปดหกแปดเปลี่ยนเป็นพศก็ใช้วิธีการบวกห้าสี่สามก็จะได้เป็นพศสองสี่หนึ่งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าช้อยที่เขียนว่าตรงกับพศสองสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยถูกแล้วห้ามตอบเพราะโจทย์ถามว่าข้อใดผิดใช่ไหมมาดูอันต่อมาดีกว่าจุลศักราชครับก็เอาสองสี่หนึ่งหนึ่งตะกี้เลยลบหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งครับก็จะได้เป็นจุลศักราชหนึ่งสองสามศูนย์อ่ะ โจทย์ตัวเลขนี้ก็ถูกอยู่แล้วเนาะ แล้วตอนแรกก็สินโศกโจทย์ให้มาเป็นแปดเจ็ดอ่ะแล้วก็เอาสองสี่หนึ่งหนึ่งพศสองสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยลบสองสามสองสี่ก็จะได้เป็นแปดเจ็ดตรงเป๊ะอ่ะนั่นแปลว่าศักราชสามข้อตะกี้นะห้ามตอบแล้วเพราะว่ามันเป็นศักราชที่เทียบแล้วมันตรงกันมาศักราชเนี่ยโอเคแล้วก็เอาพศสองสี่หนึ่งหนึ่งลบหกสองหนึ่งเข้าไปก็จะได้เป็นหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์อ่าแต่ช้อยที่หนูจำมาเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งใช่ไหมแสดงว่าหมายศักราชเนี่ยเทียบแล้วไม่ตรงนะข้อนี้จึงเป็นศักราชที่ผิดนะ ส่วนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามหาศักราชมันผิดไปแล้วแน่นอนใช่ไหมข้อนี้ก็เลยกลายเป็นข้อที่เทียบตรงแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราไปเช็คดูจะพบว่ารัชกาลที่สี่ท่านสวรรคตในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดจริงๆด้วยนะครับ
หลังจากสอบ A-level มานี่ให้แบบคะแนนเลเวลตัวเองจากหนึ่งถึงสิบนี่ให้เท่าไหร่
ประมาณ เจ็ดจุดห้า ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเยอะ
เพราะว่าที่เยอะเพราะว่าน่าจะได้แค่ไทยกับอังกฤษนอกนั้นคือไม่ได้
สำหรับใครที่สอบ A-level ไปนะคะ คือ เราเราเตรียมตัวมาตั้งนานเนาะก็แบบมันจบลงแล้วทุกคนความเหนื่อยของเรามันจบลงแล้ว เราเชื่อว่าแบบความพยายามของเรา อย่างน้อยมันก็ต้องส่งผลให้เราแบบได้คณะที่หวัง หรือถ้าไม่ได้ก็คืออย่างน้อยเราก็ภูมิใจว่าเราได้พยายามเต็มที่แล้วค่ะสำหรับเราคือตอนสอบเสร็จใช่ไหมเราก็เศร้าเราเศร้าจริง ๆ แบบโอ้โหทำไมที่เราพยายามมามันจบลงแล้ว แต่แบบตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเครียดหลังคะแนนออก ค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆเราก็แบบอยากให้ทุกคน happy แล้วก็ใช้ชีวิตช่วงเดือนหนึ่งก่อนสอบให้เต็มที่ค่ะทุกคนโชคดีค่ะ
และนั่นนะคะก็เป็นความคิดเห็นหรือว่าคำตอบส่วนใหญ่ที่เด็กหกเจ็ดเลือกตอบกันค่ะทุกคนจะตรงหรือไม่ตรงยังไงทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ
แล้วก็ต้องขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะ แล้วก็รายการดีๆ มีประโยชน์ของพวกเรานะคะ เด็กดี TCAS Reality ค่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวแพลวไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวแพลจะนัดกับเพื่อนค่ะว่าจะไปดูหนังสือที่ศูนย์หนังสือจุฬาแล้วฝ้ายนี่มีโปรแกรมไปเที่ยวไหนบ้าง หลังจากนี้
ก็แบบหลังจากอ่านหนังสือก็เดี๋ยวมีทริปไปแบบเกาะล้านกับเพื่อนค่ะก็เหมือนแบบได้พักแล้วอะไรอย่างนี้ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนระหว่างนี้ก็อย่าเครียดค่ะ
เด็กดี TCAS Reality
เด็กหกเจ็ด
มันมี choice บอกว่าญี่ปุ่นกับลักเซมเบิร์กบูตานกับสเปน กัมพูชากับเบลเยียม มาเลเซียกับเดนมาร์กแล้วก็ไทยกับเนเธอร์แลนด์
ตอบ choice ไม่มีคำตอบได้ไหมคะ ไม่รู้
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 อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง